สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอน การทำป้ายรณรงค์ลดโลกร้อนนะคะ จากโปรแกรม Photoshop ค่ะ ไปทำกันเลยนะคะ เข้าไปที่ Photoshop นะคะ ของเราใช้เป็น CS5 นะคะ รูปแบบของป้ายรณรงค์ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ไปที่ไฟล์ค่ะ เลือก New ค่ะ กระดาษนะคะ เราสามารถเลือกได้หลายอย่างนะคะ แต่เราจะใช้เป็นคอตตอมนะคะ ขนาดเราใช้เป็น 9 เซนติเมตรคูณ 9 เซนติเมตร แล้วกดโอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ทำตามตัวอย่างป้ายนะคะ เราจะใช้รูปก็คือมีรูปคนนะคะ แล้วก็ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็รูปโลกค่ะ เราใช้เครื่องมือ select นะคะ ลากโลกไปหน้าที่เราจะทำนะคะ ก็ไปไว้ในจุดเกือบกึ่งกลางนะคะ จากนั้นนะคะ ไปที่คนนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องมือ select เช่นเดิมนะคะ แล้วก็ลากคน ไปหน้าที่เราทำนะคะ แล้วก็ไปไว้ให้ตรงกึ่งกลางค่ะ ถ้าใหญ่ไปนะคะ ให้ใช้ Ctrl T นะคะ เพื่อปรับขนาด กด Shift นะคะ จะได้ขนาดที่ สมดุลนะคะ แล้วเลื่อนให้อยู่ตรงกลางนะคะ กด Enter ค่ะ พอได้แล้วนะคะ ให้ไปที่ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือนี่เราสามารถหาเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะพิมพ์เอาแล้วเลือกฟอนต์เอาเองก็ได้นะคะ แต่นี้จะใช้เป็นตัวหนังสือที่หามานะคะ ใช้เครื่องมือ select นะคะ ลากตัวหนังสือไปนะคะ จากนั้นก็เอาไปไว้ตรงกลางโลกนะคะ ในส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ตัวอักษรที่อยู่ข้างบนนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่คำรณรงค์ว่าอะไรนะคะ ก็ไปที่ Tool นะคะ แล้วก็พิมพ์คำที่เราจะใช้นะคะ พอได้แล้วนะคะ ก็ให้เรา ปรับขนาดหรือเลือกสีตามต้องการนะคะ ก็ ปรับขนาดนะคะ ก็ใช้ประมาณ 30 ก็เปลี่ยนเป็น สีที่เราต้องการนะคะ ก็เป็นสี ฟ้าหรือดูตัวอย่าง เป็นสีฟ้านะคะ ใช้เครื่องมือ select นะคะ เลื่อนไป ถ้าเราต้องการให้ตัวอักษรโค้งนะคะ ก็ไปที่ tool เหมือนเดิม แล้วก็คลิกที่อักษรเรานะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ ถ้าอยากให้โค้งน้อยหน่อยก็หดลงนะคะ พอกดโอเคค่ะ ก็ใช้เครื่องมือ select นะคะ เลื่อนลง จากนั้นนะคะ ถ้าเราต้องการใส่ เส้นขอบตัวอักษรนะคะ ให้ไปคลิกที่ ตัวอักษรนะคะ ให้ไป คลิกที่ตัวอักษร2ครั้งนะคะ แล้วใส่สโตรกนะคะ แล้วก็คลิกไปที่สโตรกทีนึง แล้วเปลี่ยนสีก็ได้ค่ะ หรือเราจะปรับ ความหนาของสโตรกหรือความบางของสีก็ได้นะคะ ก็จะได้ที่ใกล้เคียงกับ ตัวอย่างนะคะ จากนั้นนะคะก็ไปที่ Background นะคะ กดคลิก2ทีนะคะ กดโอเค แล้วก็ ไปใส่สีให้กับ พื้นหลังนะคะ ก็สีก็แล้วแต่เราจะ เลือกนะคะ ค่ะ ก็ได้เหมือนตัวอย่างที่เราเลือกมานะคะ ก็ ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ